มื่อคี้ตอนนี้บันดีสบายดีพี่น้องทักทายสบายดีพี่น้องปะสุผสุขคนสบายดีตอนบ่ายเมื่อนี้ออกมาอันนั้นพี่น้องออมะลิอยู่เพื่อนหมูตะแกงน้องไม้ซูมเซลกันอัน,น,นมื่อน,นีนอยู่บ้านพักผ่อนพี่น้องเป็นไข่ไขวัดแต่ตอนนี้ก็ยังมีอาการอยู่แต่ว่ากระเพาะหลุกไปหลุกมาได้ตอนเช้าเช้าในการนอนกินยาพักผ่อน ยังกล่องขึ้มือเขาเหมือดเขากะหมูเฝนโทส่วนแกงหน่อไม้เลยออกมาดินน้ำเพลินที่ากันแกงหน่อไม้กินพี่น้องเมืตอนนี้กระต้มหน่อไม้ไว้อยู่เราก็สิมาตาข้าวเบือคกคกใหญ่มากแกงหน่อไม้กินน้ำกันพี่น้องพอแล้วเต้นขอจ้ะ ออม้องวะเกิดเกิดชุกงางาหลดกันเหมือนกันหายวะชองไปเลยอ้ไปแล้วเอ้ แกงน้อไม้เมนูเมนูหยอดหิดแกงน่อไม้ก <c oughs> ินยันได้กระแซบน่อไม้สดสด มากับนองมะนาเหมือนที่ไหนไข่ขาวกับบริซีห้องซีก่ะห้องซีกับเพไอ้ขาวกับพญทอนเฟงได้แล้วเลยห้ลุงข้าซีต่อหายเขาที่ยังฆ่าน่าจะเป็นไข่เลยกินยาทักทอนไปนยังไรลูก วางรอน้องไม้จืดเขาก็สิมาตามเขาเวอร์ถาอือเก่งอะลี่อ่ะสบายดีป้าลุงไงอยงอฮอนโลดผู้ป้าสบายดีป้าลุงสบายดีป้าลุงเลยไหมบายดีป้าลุงก่อนป้านคือใส่เฉยแค่ยาวคือแถบันสวยมากน้องมะนากรองมาหลินเลยหมู มันก็มาหลิน้ำกัน <laughs> จำเขาเบื่อเบือ่อหล,ลายโพบเจอะ มาทาเบิง่งเถื่อตอนแกงน้องพี่น้องเนียนดตำขาาเบือก็ตัาตำขาเบือแล้วเลยพี่น้องเทน้ำยานางลงไปเลยตอนนี้น้องไม้เ้าวกับไกช่ชืดแล้วล่ะ เต็มอวกใหญ่พี่น้องเลยเดีท่าน้ำตองปลาแดงลงตอนไปต่อนแต่สินวัวค่ะก็นี่พี่น้องต้องปลาแดงแบบนีกนแบบ้กินแบบกินแบบกลุ่มๆเลยกินปลาแดงปลาแดงต่อนแบบตองๆปลาแดงสด สิบส่าวบาทนี่นะนนะเออมันก็นมีหลายแบบเด้เลือกบึงหอมพี่น้องเลยนี่นี่เป็นหัวโขโลโ่อยู่ประแดกสดๆแบบนี้แกงหน่อไมา้จังจะแบ่บนัวหม้อผุดบบใส่พักขะี้กับพักกะญเอยงหอมหอมกินกัน เดก่า,าไม่ค่อยออกสื่อนะติหมู่ดาวด้วยนี่พี่น้องเลยเจคนสวยเจคนสวยที่ถอดไข่เออน้องนาถอดไข่ไหมยิมดูเลย <ừ. S 2> ขนาดเรานามใส่ได้ยังปวตัวเป็นอะไรพ่อวะยังบนัวบะเต็งเราึอยากเค็มลคือนอใดบยับเตงานอยากเค็มเลยคืเนื้อดบะนติกินน้มกนเออพอแล้วมันชีเข็มแล้วเต็งวะ กินยังกินอร่อยเอาคนงามเขากองนำพี่น้องมือนี่อ้าญหยาดก็ลาชุดญาดหยาดกันบ้านชุดแนวเดี๋ยวนี้อชุดหรือบนี่เสียวกับเสียวก็ได้เออหลุดไทย พอดไค่ให้ผัวที่เดี๋ยวจะอกหักเลยเปิดมาปุ๊บก็มีผัวลูกเปดมาบีลูกสลูองแถมผัวอีกหนึ่งแค่และลูกลูกกับผัวออกเมย์อ่านประตูแน่นะใหม่แลวเนาะที่ มันไอปุ่ดแขกบอกลานไะมันจะแหงไรนะมันไฟแหงออนาะอทอดไข่ทอดไขด่ไหมทอดไขไ่กับแกงน้ำม,มาลย

Quái đòn kia là quái ư, ừ. con nhạc này, cơ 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 đồ đồ non này Nông, non cả bộ vang rồi đó là sắp Ngon Ừ, phải <laughs> tìm bằng <và> nghe nhạy Tất <laughs>